ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk กับเนื้อเรื่องของ comic เล่มที่สอง Reinhardt Dragon Slayer ครับ และสำหรับใครก็ตามครับที่อยากจะหาดู comic เล่มไหนอย่างเจาะจงนะครับ สามารถไปดูได้ที่ท้ายคลิปประมาณช่วง ยี่สิบ วินาทีสุดท้าย ผมจะใส่ playlist เอาไว้ให้ครับ เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ Overwatch ล่มสลายไปแล้วเช่นกันนะครับ ดูเหมือนว่าหลังจากที่สมาชิกกลุ่ม Overwatch นั้นแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตนครับ Reinhardt ก็เดินทางอยู่กับ Brigitte ครับ เรียกว่าเป็นคู่หูกันน่าจะได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นในยุคของ Overwatch คนที่ดูแลชุดเกราะของ Reinhardt ก็น่าจะเป็น Torbjörn นะครับที่เป็นวิศวะประจำกลุ่มของ Overwatch แต่ว่าในตอนนี้ครับช่างประจำตัวก็คือบริจิตนี่แหละ และถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ผมคิดว่าบริจิตเนี่ยน่าจะเป็นลูกศิษย์หรืออาจจะเป็นลูกมือของ Torbjörn ครับ เพราะว่าในอีเวนต์ Uprising จะมีสเปรย์ที่เป็นภาพคู่กันระหว่างบริจิตกับ Torbjörn อยู่ด้วยครับ โดยทั้งคู่ครับก็ได้เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับจนมาหยุดอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งครับ สาเหตุก็เพราะว่าเสบียงของเขานั้นไม่ค่อยเหลือมากนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักก็คือน้ำมันก็หมดด้วยครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับว่าเมืองนี้เนี่ยอาจจะมีไส้กรอกแกงกะหรี่ขึ้นชื่อครับเพราะว่าไลฮาร์ดบอกว่าอยากกินหวังว่าจะมีคนดูตอนกลางคืนเยอะๆนะครับ เอาละครับกลับมาต่อใน comic ทั้งไลฮาร์ดแล้วก็บริจิตครับได้เข้ามาในเมืองครับแล้วพบว่าเมืองนี้เนี่ยแทบไม่มีใครเลยอย่างกับเมืองร้าง นอกจากนี้ครับพวกเขายังพบสัญลักษณ์เป็นรูปมังกรติดอยู่ตามผนังบ้านด้วยนะครับซึ่งหลังจากค้นข้อมูลแล้วครับบริจิตก็พบว่าในเมืองเมืองนี้เนี่ยมีกลุ่มอิทธิพลใหญ่นะครับที่ใช้ชื่อว่าดราก้อนที่แปลว่ามังกรเนี่ยควบคุมอยู่ครับออกแนวมาเฟียนั่นแหละก็คอยรีดไถผู้คนแถวนี้ครับแล้วก็ยึดของเป็นของตัวเอง และพวกเขาก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กอดตุ๊กตารูปสิงโตนะครับหน้าตาน่ารักครับออกจะคล้ายๆไลฮาร์ดสักหน่อยด้วย ถามว่าพวกเขาเนี่ยมาเพื่อช่วยจัดการกับมังกรหรือเปล่านะครับซึ่งนั่นได้พาให้พวกเขาไปเจอกับแก๊งมังกรครับที่กำลังรีดไถเทศมนตรีของเมืองอยู่ทำให้เห็นได้ชัดเจนมากครับว่าแม้แต่คนที่น่าจะมีอำนาจที่สุดในเมืองนี้ อย่างเทศมนตรีก็ยังไม่สามารถต่อกรกับพวกนี้ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ และก็แน่นอนครับว่าฮีโร่เก่าอย่างไลฮาร์ดนั้นได้เข้ามาช่วยครับ แต่ว่าเป็นการพูดคุยดีๆนะครับไม่ได้เข้ามาแล้วชกเลยทันที สุดท้ายครับดูเหมือนว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องครับ กลายเป็นว่าไลฮาร์ดนั้นไม่สามารถสู้ได้ เพราะว่าพวกโจรนั้นได้จับตัวเด็กน้อยเป็นตัวประกันเอาไว้ครับ หลังจากที่ไลฮาร์ดโดนกระทืบซะน่วมครับ พวกแก๊งมังกรก็จำได้ว่าอ๋อนี่มันไลฮาร์ดที่เคยเป็นฮีโร่นี่ว่า แต่ก็กระทืบไปแล้วนะครับก็ จี จี easy กันไป แถมยังบอกอีกด้วยว่าถ้าหากว่าโผล่มาให้เห็นอีกแล้วก็คราวหน้าจะกระทืบให้หนักกว่านี้อาจจะถึงตายเลยก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าไลฮาร์ดนั้นจะตัวใหญ่มากครับกล้ามหนาด้วยนะครับ แต่ว่าโดนกระทืบมาขนาดนี้ ก็ต้องเป็นหน้าที่บริจิตแล้วครับที่จะต้องลากเขากลับมาที่รถให้ได้เพื่อรักษาตัว แถมเธอยังบอกกับไลฮาร์ดด้วยครับว่าเรื่องนี้ไม่ยุ่งน่าจะดีกว่านะครับ แต่ก็ด้วยความเป็นอัศวินของไลฮาร์ดนะครับจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้ผ่านหูผ่านตาไปไม่ได้ครับเพราะว่าแม้แต่เทศมนตรีที่น่าจะมีอำนาจที่สุดของเมืองนี้แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นคนอื่นต้องเป็นคนจัดการครับ และบริจิตกับไลฮาร์ดก็เปิดที่เก็บของในรถของพวกเขานะครับพบว่ามีชุดเกราะชุดเก่าของไลฮาร์ดนั้นอยู่ในนั้นนะครับพวกเขาเอามันมาด้วยซึ่งสภาพของมันนั้นดูแย่มากๆครับมีรอยมีอะไรมากมายนะครับแทบจะใช้งานไม่ได้บริจิตคิดว่าด้วยสภาพนี้น่าจะต้องหาอะไรมาเปลี่ยนใหม่ครับแต่ว่าในตอนนี้มีอะไรก็ต้องใช้ไปก่อนบริจิตก็ทำการซ่อมชุดเกราะให้นะครับในขณะที่ไลฮาร์ดนั้นก็ต้องรักษาตัวครับให้หายดีหรืออย่างน้อยก็ดีพอที่จะเข้าไปต่อสู้ซึ่งการต่อสู้นี้สำหรับไลฮาร์ดนั้นไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อจัดการกับแก๊งมาเฟียที่ทำให้ชาวบ้านวุ่นวายกันเท่านั้นครับแต่ว่าเป็นการเติมความหวังให้กับผู้คนเหมือนกับที่ Overwatch เคยทำให้กับผู้คนมาก่อน หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วครับบริจิตก็ใช้อุปกรณ์ของเธอตามหาว่าพวกแก๊งมังกรนั้นกบดานอยู่ที่ไหนแล้วไลฮาร์ดก็ใส่ชุดเกราะที่เราคุ้นเคยไปที่นั่นครับ ถึงแม้เขาจะบอกกันว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรครับแต่แก๊งมังกรนี้รักษาคำพูดใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าการเจอหน้าไรฮาร์ดครั้งนี้แก๊งมังกรจัดอุปกรณ์แบบมาเต็มนะครับกะเอาไว้ถึงตายกันเลย โดยการต่อสู้ครั้งนี้ของไลฮาร์ดและแก๊งมังกรครับได้ถูกวาดเอาไว้เชิงเปรียบเทียบครับว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างอัศวินและมังกรครับ และก็แน่นอนครับว่าฮีโร่อันดับต้นๆอย่างไลฮาร์ดนั้นสามารถเอาชนะมาได้ครับ เอาจริงๆผมว่าถ้าช็อตแรกเจอกันน่ะแล้วไม่มีตัวประกันน่ะผมว่าไลฮาร์ดก็น่าจะชนะเหมือนกันถึงแม้ว่าจะแก่แล้วก็เหอะ หลังจากที่ทุกอย่างสงบแล้วครับเทศมนตรีก็ได้เข้ามาขอบคุณไลฮาร์ดนะครับอย่างเป็นทางการซึ่งเขาก็ไม่มีอะไรจะให้เป็นของตอบแทนนะครับแต่ไลฮาร์ดก็บอกว่าแค่เห็นว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นและเห็นรอยยิ้มของเด็กๆนั่นก็เป็นรางวัลที่ดีมากแล้ว ในขณะเดียวกันครับบริจิตก็ได้ทำชุดเกราะของเล่นนะครับให้กับตุ๊กตาสิงโตแล้วก็ส่งให้เด็กคนนั้นครับหลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็ได้เดินทางหาเสบียงและน้ำมันของพวกเขากันต่อไปครับโดยไลฮาร์ดจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ลืมไส้กรอกแกงกะหรี่ของเขาครับ จบนะครับสำหรับ comic เล่มที่สองนะครับ Reinhardt Dragon Slayer เป็นเล่มหนึ่งที่ผมชอบมากๆเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเล่มที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งสาเหตุที่ผมชอบเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ comic มากนักนะครับแต่ว่าคงรู้สึกไม่ดีถ้าผมไม่พูดถึงเพราะว่ามีโอกาสเดียวที่พูดถึงได้นะครับคือตัวละครไลฮาร์ดเนี่ยถูกสะท้อนออกมาใน comic เล่มนี้เอาไว้อย่างสวยงามมากนะครับเขาเป็นอัศวินที่มีเกียรติย้ำว่าอัศวินนะครับสิ่งที่ไลฮาร์ดทำนั้นคือการปกป้องเสมอนะครับและคำว่ามีเกียรติในที่นี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่หลายๆคนเคยตีความเอาไว้หรือว่าที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่าการมีเกียรติเนี่ยหมายถึงว่าจะต้องชนะในทุกสงครามแน่นอนครับว่าการต่อสู้ชนะเป็นเรื่องดีนะครับแต่ไลฮาร์ดเนี่ยค่อนข้างจะมีจุดที่น่าสนใจหลายจุดเช่นครั้งแรกที่เขาเห็นกลุ่มพวกแก๊งมังกรเนี่ยครับเขาไม่ได้เข้าไปโจมตีก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าต้องสู้กันจริงๆไลฮาร์ดน่าจะชนะแต่เขาก็ยังเลือกที่จะพูดคุยดีๆพยายามประนีประนอมก่อนทำให้เราเห็นได้ชัดครับว่าไลฮาร์ดไม่ใช่คนประเภทที่ว่าตัวเองเก่งกว่าแล้วก็จะไปทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับนอกจากนั้นครับเขายังไม่ได้แค่สู้เพื่ออยากจะชนะเขาสู้เพื่อความยุติธรรมและเพื่อปกป้องผู้อื่นซึ่งผมคิดว่าเราควรจะได้อะไรกลับมาบ้างจากการอ่าน comic เล่มนี้ เอาละสุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ครับผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป และในตอนนี้ครับ channel ของผมได้ทำการย้ายไลฟ์ทั้งหมดนะครับไปที่ Twitch แล้ว อย่าลืมตามไปเล่นด้วยกัน แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ